ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้นะคะ ก็ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ คุณนกก็จะมาเข้าสู่หมวดหมู่เล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ คุณนกจะ ไม่ขอพูดเรื่องซีเรียสนะคะ เพราะว่า ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ เราจะต้อง รับ พลังดีๆนะคะ พลังบวกนะคะ เข้ามาสู่ตัวเรานะคะ เราอย่าพยายาม ไป รับพลังลบๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่ติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ติดตามคุณนกอยู่นะคะ เรา มาฟัง เรื่องดีๆนะคะ เรามา ร่วมรับพลังดีๆ พลังบวกๆนะคะ เข้ามาสู่ในชีวิตของเรานะคะ เข้ามาสู่ในชีวิตประจำวันนะคะ หลังจากที่ คุณนกนะคะได้หยุดไปเนาะช่วงคริสต์มาสนะคะ คุณนกคิดว่าคริสต์มาสเนี่ยค่ะหรือว่า jul นะคะ ภาษาสวีเดนก็คือ jul มันเป็นประเพณีของทางแถบตะวันทางแถบยุโรปใช่ไหมคะ คุณนกก็ไม่ทราบว่า ทางประเทศไทยนั้นหยุดกันหรือเปล่าเนาะช่วง คริสต์มาสนะ แต่ว่าประเทศสวีเดนนี่มันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเขานะคะ ประจำของทางแถบยุโรป ประจำของประเทศสวีเดน ก็หยุดเป็นเวลา 3 วันนะคะ คุณนกก็หยุดตั้งแต่วัน อาทิตย์ก็มาทำงาน เออไม่ใช่วันอาทิตย์ขอโทษค่ะ วันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็มาทำงานครึ่งวัน แล้วก็ได้หยุดวันอาทิตย์ วันจันทร์แล้วก็วันอังคาร ก็ได้ทานอาหารอยู่นะคะ ร่วมทานอาหารอยู่กับครอบครัวนะคะ ซึ่งคุณนกก็มีครอบครัวนั่นก็คือมีลูกชายนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไป ร่วมรับประทานอาหาร jul นะคะ matjul นะคะ ภาษาสวีเดนก็คือ matjul ก็คืออาหารช่วงเทศกาลนะคะ ไปนั่งร่วม รับประทานอาหารกับเพื่อนนะคะ เพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทก็ทำอาหารนะคะทำอาหารเลี้ยงหมดเลย ไอ้ส่วนที่ทำก็ทำไอ้ส่วนที่ ทำเองนะคะ ก็ทำส่วนที่ซื้อก็ซื้อนะคะ ก็ ประเพณีของที่นี่นะคะ ถ้าวันคริสต์มาสหรือว่า วันขึ้นปีใหม่นะคะ เขาจะทานอาหารกันนะคะ คือเขาจะซื้ออาหารมาตุนนะคะ มาเยอะมากเลยนะคะเขาจะไม่ประหยัดเรื่องอาหารเลยนะคะ ถ้าเป็นวันสำคัญสำคัญนะคะ เพราะก็ถือเคล็ดนะคะ เคล็ดที่ว่า ในวันสำคัญนะคะ วันขึ้นปีใหม่อะไรเงี้ย วันคริสต์มาสอะไรเงี้ย หรือว่า jul ภาษาสวีเดนก็คือ jul มัน จะต้อง รับพลังดีๆเข้ามาสู่ครอบครัวสู่ชีวิตของเราใช่ไหมคะ ซึ่งคุณนกก็นั่ง รับประทานอาหารอยู่กับเพื่อนเนาะก็มีความสุข happy ไป ก็ได้หยุดไป3วันนะคะมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้หยุดอีกแล้วนะคะคือหยุดวันที่31นะคะ31ธันวาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ จะหยุดเบิ้ลอีกคือวันที่1นะคะ1มกรา หรือว่าภาษาสวีเดนก็คือ January คือเดือนมกรานะคะก็จะได้หยุดอีกแล้วเท่ากับ หยุดไปแล้ว3วันนะคะแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้คุณนกก็จะต้องทำงาน1 2 3ทำงานไปถึงวันเสาร์นะคะวันเสาร์วันที่ ทำครึ่งวันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็วันอาทิตย์ก็หยุดแล้วก็วันจันทร์ก็หยุดนะคะวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งมันเป็นประเพณีทั่วโลกเลยนะคะวันขึ้นปีใหม่นะคะคุณนกคิดว่าประเทศไทยก็ปิดเหมือนกันนะคะ ประเทศไทยก็หยุดเหมือนกันนะคะเริ่มหยุดตั้งแต่วัน บางหน่วยงานก็อาจจะเริ่มหยุดวันเสาร์เนาะ ถ้าเป็นเอกชนนะก็คงจะ คุณนกคิดว่าหยุดตั้งแต่วันเสาร์นะเมืองไทยเนาะ แล้วที่นี่ก็หยุดตั้งแต่วันเสาร์เหมือนกันแต่ว่างานของคุณนกก็ต้อง มาทำวันเสาร์แต่คุณนกดูก่อนนะคะถ้าไม่มีงานบุ๊กเข้ามาคุณนกก็จะไม่ทำก็จะหยุดไปเลยเสาร์อาทิตย์จันทร์3วันเบิ้ลไปอีก3วันนะคะ ก็หยุดเนาะหยุดแล้วก็ มันก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราหยุดเพราะว่าเราทำงานมาตลอดทั้งปีนะคะ เราก็หยุดให้เพื่อร่างกายของเราได้พักผ่อนนะคะ ก็ ต้องทานอาหารอีกแล้วค่ะตอนนี้น้ำหนักขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็คุณนกก็พูดแล้วใช่ไหมคะต้นคลิปว่า คลิปนี้นะคะคุณนกจะไม่พูดเรื่องซีเรียสนะคะจะไม่พูดเรื่องหนักสมองนะคะ แล้วก็คุณนก จะพูดแต่สิ่งดีๆนะคะช่วงปีใหม่นี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะ happy happy นะทานอาหารอร่อยๆนะ รับพลังดีๆ พลังบวกๆเข้ามา หาชีวิตของเราเข้ามาสู่ครอบครัวของเรานะคะ อันไหนที่พลังลบๆอย่างเช่นข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ เห็นหัวข้อข่าวใช่ไหมคะ เราก็ เห็นมันเป็นพลังลบๆเราก็ไม่ต้องเข้าไป กดเข้าไปดูแล้วก็ผ่านไปเลย ใช่ไหมคะคุณนกตอนนี้คุณนกก็ เป็นบุคคลที่ชอบ เล่นช่อง YouTube อยู่เลยใช่ไหมคะ คุณนกก็เข้าไปพอไปเห็นหัวข้อคุณนกก็เลื่อนผ่านไป <laughs> คือเราไม่ให้ความสนใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ สำหรับทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ข่าวสารอะไรที่มันหนักๆนะคะ ก็ ผ่านเลยไปอย่าเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไป เช็คข่าวสารอะไรเนี่ยเราก็ดูหัวข้อก่อน ถ้ามันเป็นหัวข้อที่หนักๆก็ ไม่ต้องเข้าไปดู ยกตัวอย่างสมมุติว่า หัวข้อเขาเขียนเป็นการโจมตีอะไรที่มันหนักๆนะคะ เราก็อย่าไป รับ พลังลบๆนะคะ เราก็ไม่ต้องเข้าไปดู ตอนนี้มันจะปีใหม่แล้วนะคะ อีก 2-3 วันนะคะ เราทำจิตใจของเราให้ผ่องใสนะคะ ให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุขนะคะ มี ให้เรา happy happy <laughs> นะ คุณนกก็ช่วงนี้ก็ ห่างๆหน่อยเรื่องข่าวสารนะคะ เราไม่ต้องไปรับ พลังลบๆนะคะ เราก็พยายาม รับพลังบวกๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ ก็เตรียมตัวกันเนาะ อีก 2-3 วันก็ได้หยุดอีกแล้ว เมืองไทยก็หยุดนะคะ ที่นี่ก็หยุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เป็นวันสำคัญสำคัญนะคะ วันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็ ยิ้มรับกับความ กับปีใหม่เนาะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ เอาพลังลบๆออกไป อย่าเอาพลังลบๆเข้ามาหาร่าง มาสู่ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราก็ รับแต่พลังบวกๆนะคะ แล้ว สิ่งดีๆมันจะได้วิ่งเข้ามาหาเรานะคะ สิ่งดีๆมันก็ เป็นการต้อนรับปีใหม่ <laughs> เอาพลังบวกเข้ามานะคะทุกท่าน ตอนนี้คุณนกก็จะเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับประเทศสวีเดนนะคะ ตอนนี้ <laughs> ประเทศสวีเดนตอนนี้หิมะ ตกนะคะ ตกหนักเลยนะคะ ถ้าทุกท่านติดตามคลิปของคุณนกนะคะ ช่อง Kanlayapha Madam จะเห็นว่าคุณนกจะโชว์คลิปหิมะนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ บางคลิปก็จะยาวนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นคลิปหิมะนี่คุณนกจะทำก็ ประมาณ5 นาที 5 นาที 3 นาที 2 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ จะโชว์เพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็หิมะตกหนักเลยนะคะ ตั้งแต่คุณนกมาอยู่นะคะ10เฉพาะที่ในซันวิเกนเนี่ยคุณนกมาใช้ชีวิตอยู่ที่ ซันวิเกนนี้ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ คุณนกไม่เคยเจอหิมะอะไรจะหนักขนาดนี้เลยนะ ปีนี้หิมะตกหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้หิมะไม่ตกใช่ไหมคะ วันนี้ที่คุณนกนั่งทำคลิปอยู่นี่นะคะ ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะคะ บ่ายสองของประเทศ สวีเดนนะคะ แต่เมืองไทยตอนนี้ก็คงจะเริ่มมืดแล้ว เมืองไทยก็ประมาณ บ่ายสองเมืองไทยก็ประมาณ2 ทุ่มนะคะ เพราะมันจะห่างกัน6 ชั่วโมงนะคะ หน้าหิมะนี่จะห่างกัน6 ชั่วโมงนะคะ เวลาของประเทศสวีเดนนี่จะตามประเทศไทยนะคะ ตามถึง6 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนจะตามอยู่5 ชั่วโมงนะคะ ทุกท่านที่ตามคุณนกติดตามคุณนกอยู่นะคะ ก็จะได้ความรู้นะคะว่า ประเทศยุโรปแล้วก็ประเทศไทยทั้งแถบยุโรปกับแถบเอเชียเนี่ยเวลามันจะแตกต่างกันมากนะคะ เขาก็จะปรับประเทศไทยนี่ไม่ต้องปรับใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่ เป็นประเทศที่ร้อนนะคะ มันไม่ต้องมีการ สับเปลี่ยนเวลา แต่ว่าประเทศสวีเดนนี่ต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าหน้าเข้าหน้าหิมะนะคะ ก็จะ ปรับเวลา ตาม ประเทศไทยเนี่ย6ชั่วโมง แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยก็จะตามประเทศไทยประมาณ5ชั่วโมงนะคะจำไว้เลยนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็บ่าย 2เนาะ เดี๋ยวคุณขอเช็คหน่อยว่า ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่ป่ะเนี่ย อ๋อใกล้จะถึงบ่าย 2แล้วค่ะใกล้จะถึงบ่าย 2แล้วประเทศไทยก็ประมาณจะ 2 ทุ่ม เพราะมันต่างกัน6ชั่วโมงใช่ไหมคะ วันนี้หิมะไม่ตกนะคะ แต่อากาศเย็นมากอากาศติดลบตลอดเลยนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้นะคะ จะหิมะจะตกนะคะ เพราะว่า กรม พยากรณ์กรมอุตุกรมพยากรณ์เขาก็พยากรณ์ออกมาแล้วว่าพรุ่งนี้จะมีหิมะตกหนักเลยนะคะ <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> พูดมากคุณนกจะสำลักเลยค่ะ ขอโทษที พรุ่งนี้นะ ประเทศสวีเดนจะหิมะตกนะคะ ตกค่อนข้างหนักนะคะ ก็ตอนนี้ก็ หิมะนี่จะสูงเป็นภูเขาเลยนะคะ ติดตามคลิปของคุณนกนะคะ คลิปที่250เนาะ250 250 251ถ้าคุณนกจำไม่ผิดเนาะคุณนกปล่อยคลิปออกไปแล้วนะคะ ก็จะโชว์หิมะกองหิมะนี่สูงมากเลยนะคะ หิมะก็ตกสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณนกมาอยู่ที่นี่ก็มันเกือบ20 ปีแล้วเนาะคุณนกเน้นบอกเพื่อนๆเนาะ ก็มันก็ชินแล้วค่ะ <laughs> ชินแล้ว ชินแล้วก็ชอบมากคุณนกเป็นคนที่ชอบหิมะนะคะเพราะว่าเวลาหิมะตกลงมานะระหว่างที่ตกลงมามันเหมือนปุยนุ่นเลยนะคะมันจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์ คุณนกชอบมากสวยสวยงามมากๆเลย และยิ่งพอมันหยุดตกแล้วใช่ไหมคะแล้วก็พอหยุดตกนี่หิมะมันจะขาวเต็มพื้นไปหมดเลยใช่ไหมคะในป่าก็เต็มพื้นแล้วมันก็ค้างอยู่บนยอดไม้บนกิ่งไม้นะคะ แล้วเวลาแสงแดดจ้าเนี่ยแสงแดด เวลาหยุดตกแล้วแสงแดดมันจ้าใช่ไหมคะ มันจะส่งกระทบกับหิมะ โอ้ยสวยมากๆ สวยงามโอ้โหมันธรรมชาติจริงๆนะคะประเทศสวีเดน คุณนก อยากเชิญชวน เพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ คุณนก ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างนะคะ เชิญชวนมาเที่ยวประเทศสวีเดนนั้นมาช่วงในหน้าหนาวเนาะ มาก็ มาท่องเที่ยวนะมาท่องเที่ยวสัก2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย มาก็ มาเที่ยวนะช่วง หน้าหิมะเนาะมาพักอยู่กับคุณนกก็ได้ค่ะ คือ เรื่องที่พักเรื่องอาหารนี่ไม่ต้องกลัวเลย คุณนกรับผิดชอบเองเนาะ สำหรับตั๋วเครื่องบินเนี่ย ก็ รับผิดชอบตัวเอง ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ มาถึงที่ประเทศสวีเดนนี่คุณนกก็สามารถที่จะไปรับได้ที่สนามบินนะคะ ก็มารับมา คุณนกไปรับแล้วก็มาอยู่มาอาศัยอยู่กับคุณนกได้ เรื่องที่พักอะไรเงี้ยเรื่องที่พักเรื่องอาหารนี่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคุณนกรับผิดชอบเอง ถ้าเพื่อนๆอยากมานะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ย ซื้อตั๋วเครื่องบินมา <laughs> เนาะ ก็อยากให้ต้องการให้เพื่อนๆมาเห็นหิมะกันเนาะมาสัมผัสหิมะกันจริงๆมา พูดแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาเห็นเนาะมันสวยงามมากๆเลย ตอนนี้คุณนกมองออกไปข้างนอกนะคะคุณนก เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจเวลาคุณนกชอบชำเลืองออกไปเพราะว่าที่ทำงานของนกมันจะเป็นกระจกใสใช่ไหมคะคุณนกสามารถที่จะมองออกไปข้างนอกได้เห็นหิมะหิมะนี่จะกองสูงมากเลยนะคะโอ้ย <laughs> สูงมากๆเลยค่ะ แต่ก็การสัญจรก็เป็นไปตามปกตินะคะ ถึงหิมะจะตกขนาดไหน การสัญจรไปมารถลายังวิ่งเหมือนเดิม ผู้คนก็ยังใช้ ชีวิตตามปกติ แล้วก็ น้ำไฟเราก็ยังใช้ตามปกตินะคะจะ ไฟก็ยังใช้อย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็ ไม่มีอะไรที่น่ากังวลน่าเป็นห่วงนะคะ ถึงหิมะจะตกหนักขนาดไหนนะคะ อากาศจะเย็นติดลบขนาดไหนนะคะ เราก็ยังใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะเล่าสู่เพื่อนๆเพื่อนๆที่ติดตามคุณนกอยู่เนาะ ก็ มีสิ่งดีๆ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะก็ต้องการให้เพื่อนๆที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ มีความสุข มีรับแต่สิ่งดีๆเนาะ ก็ก่อนจบคลิปนี้เนาะคุณนก ก็ต้องขอย้ำเลยนะคะ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ เหลืออีก 2-3 วันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ก็ รับ แต่ พลังบวกๆนะคะ รับแต่สิ่งดีๆนะคะ ก่อน ปีใหม่นี้นะคะ สิ่งไหนที่ เรา เห็น เรา ก็อย่าไปรับฟังนะคะ สิ่งไหนที่มันบั่นทอนความรู้สึกของเรานะคะ คุณนกเข้าใจ FC ของคุณนกนะคะ ว่า เราก็ให้มันผ่านเลยไปนะคะ พอหลังจาก จบปีใหม่แล้ว เราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็รับแต่สิ่งดีๆนะคะ พลังบวกๆเข้ามาหาชีวิตของเรานะคะ มา เข้ามาชีวิตประจำวันของเราเข้ามาสู่ครอบครัวของเรานะคะ พลังลบๆเราก็ ผลักมันออกไปนะคะ เราอย่าไปรับฟังเราอย่าไปรับรู้นะคะ ปล่อยผ่านไปเนาะ ช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นพลังลบๆให้เราผ่านไปเนาะ รับแต่พลังดีๆอย่างเนี้ย ตอนนี้คุณนกก็ มาทำงานด้วยความสุข happy นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ข่าวสารอะไรที่มันบั่นทอนความรู้สึกของเราเราก็อย่าไปรับรู้อย่าเข้าไปฟังนะคะ คุณนกก็ บอกเพื่อนๆแล้วนะคะ คุณนกรู้ว่าทุกท่านน่ะที่ FC ของคุณนกที่เข้ามาติดตามคุณนกนะทุกท่าน เป็นผู้รู้เป็นผู้มีประสบการณ์ เป็นผู้ที่มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ รู้ว่า สิ่งไหนที่ดี พลังไหนที่ ดีๆก็ นำเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ พลังลบๆเราก็ผลักออกไปนะคะ คุณนกเชื่อมั่นนะคะใน FC ของคุณนกนะคะ เชื่อมั่นในทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ <laughs> เนาะ ก็ ปีใหม่นี้นะคะ คุณนกก็ ขออวยพรเนาะ แล้วคลิปต่อไปก็จะพูดถึงปีใหม่ก็จะอวยพรอีกแต่คลิปนี้ก็จะอวยพรให้กับ ทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกนะคะให้ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สม ความปรารถนาเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์นะคะ ร่ำรวยร่ำรวย <laughs> สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ ขอให้ประสบ ผลสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปเนาะ <laughs> แล้วก็ขอให้ทำชีวิตของเราให้มีแต่ความสุขเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ รับแต่ พลังบวกๆเข้ามาสู่ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกก็ต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ